สวัสดีครับโคกหนองนาออนไลน์นะครับ ก็พาพี่น้องมาดู อีกหนึ่ง การจัดการน้ำนะครับ ที่สวนสุขใจไร่ทอฝันของเรานะครับ เราก็พยายามที่จะทำให้มัน ง่ายไปเรื่อยนะครับ เพราะว่าเราจะได้มีเวลาทำอย่างอื่น มากขึ้นนะครับ วันนี้ใช้บิ๊กกันขนาดเล็กนะครับ เป็นหัวสปริงเกอร์นะฮะเพื่อ รดน้ำ นะครับต้นไม้ที่เราปลูกอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็ใช้จากปั๊มตัวนี้เป็นปั๊ม submerse นะครับ เราใช้ปั๊ม submerse ที่เราต่อเป็นระบบสลับใช้นะครับ จาก 3 แผงที่เรามีอยู่นะครับ ก็มานะฮะเราต่อท่อพาดผ่านสวนมาเลย แล้วก็มาที่นี่ฮะตัวนี้บริเวณด้านหน้าสวนนะครับ ก็จะใช้เจ้าบิ๊กกันนะครับ เป็นตัว เปิดน้ำ นะครับ ให้กับ พืชผักนะครับ ให้กับต้นไม้ของเรานะครับ ให้กับหญ้านะฮะตรงนี้ ก็ได้พื้นที่กว้างพอสมควรนะครับ ได้พื้นที่กว้างพอสมควรใช้ 2 ตัวนี่ ทั่วทั้งบริเวณเลยนะครับนะทั่วทั้งบริเวณตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับท่านใดที่อยากจะ ใช้นะครับ อยากจะนำระบบ นะครับ น้ำพวกนี้ไปใช้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะครับด้านล่างแล้วก็ขอคำแนะนำได้นะครับ ถ้าเรามีเวลาเราก็จะลงไปตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับ นะฮะ ทั้งในเรื่องของระบบโซลาร์เซลล์เองนะครับ ก็มีเวลาก็จะตอบให้นะครับ สำหรับวันนี้นะฮะเอามาให้พี่น้องได้รับชมนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับสวนสุขใจไร่ทอฝัน หรือว่าจะเป็นกับโคกหนองนาออนไลน์นะครับ ที่เรา ส่งวิดีโออยู่ณขณะนี้นะครับ อยากเป็นกำลังใจให้กันครับนะฮะ ขอบคุณและสวัสดีครับ